มาลูกมาไปจุ่มปอได้ลูกมาสมุไปจุ่มปอได้ลูกมาไปจุ่มปอได้มาเยิบๆยิ้มโม้ดูเลยนี่กำไรก็เข้าขาขี่เฮือสิ้ะดีกว่าดีฝั่งเล้าในขานอตัวเดียวก็เข้าขาอยู่ดีสามเจงคำสามเหลี่ยมทองคำอยู่ทางฝั่งไทยค่ะ ดีขี้ให้เสียดากว่าดีฝั่งลาวก้คือก็อยู่ในเกกลางเปลียนร้อยถึงหนึ่งพันคนเนาะเปลี่ยนลำคันนะเพราะว่าเขาในฝั่งลาวย่างก็เขาขาดีกว่าเลยในสวนมวนเชื้อเลียดีกัดเขาคันเนาะเราเดี๋ยวได้ก็เขาขาดถ่ายจอมฝั่งน้ำดีกว่าค่ะนะถ่ายด้านฝั่งไทยถ่ายด้านฝั่งลาวให้ดีกว่าครับ ก็ในก็เขาขามาถึงตาเฮ่อในะฝั่งลาวยาวขานอเขาขาก็ลงเฮ่อขึ้นมาซื้อตรงกันในก็สี่สิบบาทในค่ะกาเขาด้วยกาเขาหลีกันในคณะทนะี่ปุ่นก็เปลี่ยนกาดเขานั่นกินเรียมเรียมมีชุ่มเรียมเรียมค่ะเปลี่ยนกาดทางฝั่งลาวเขาขาก็จะเดินหนนาาันป้ายรถลาวป้ายรถเข่ขานอมีจัง่นใค่ะเน่่ยในปุ่นปั่นมาหลี่ยงจมื่นในก็อยากถามทีปุ่นปั่นขวาหน่ กําลัก็ข่าคากว่าเรียดีชวนชวนเอลเลยียชวนมวลเชื่อชวนสนุกในฝั่งเราค่ะเนาะอ,อันนี้ก็เป็นอันดีดับๆด้วยค่ะนะสัมบู๊ของของแดงๆ,ๆเขี้ยวๆสมๆกว่าเสียงค่ะสีมันเข้มนะค่ะอันนี้ก็เปลี่ยนในเมืองลรากําลังข่า,ขาคาดีเข้ากว่าเรนะืในงชวนอันไหนค่ะเนาะในชวนอันน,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 นีนก็แอบมวลเชื่อไว้ค่ะนะดยแต่ ข,ข,นะข้าวแางสี่สิบเมเนตข้าวแดงสี่สิบเมเนดในสองข้าวาเตลยจอดในะมันก็ดีดราดีด้วยไปข่าดูไหนตู้จระเข้งเงือกหลงหมันก็เป็นสวนสนุกสวนเดเรียนขนอ่นะนน